คนตรังยังกี่กระเพาะ เพราะเคยได้ยินว่าอยู่ตรังต้องกินเก้ามื้อ วันนี้ช่องสายกินแบบไหมและพี่เบนไม่อยากรีวิวเลย ขอไปทำตัวเป็นคนตรังสัก 2 วัน 1 คืน เริ่มกันที่ฉิวดำ ร้านดังประจำจังหวัด วันนี้ไหมสั่งเป็นหมี่ฮกเกี้ยน มาดับร้อนกันที่คาเฟ่ OBCS นี่ขนมเยอะ มุมถ่ายรูปสวย บรรยากาศดี แต่เชฟเอกับหมีมีอันจะกิน พามากินหมูสะเต๊ะต่อ ตามด้วยคูเจนเมียนเปา ร้านนี้หรอยมากจนอยากวิ่งไปกรี๊ดตรงสามแยก ขนมปังธรรมดาก็ยังหรอย มีทั้งสายเกาหยกสายหวาน ทุกคนหรอยทุกอย่าง ส่วนร้านจ่าแดงที่หาดยาวคือไม่อยากรีวิวเลย ให้สามคำคือหรอย ถูก สด จริงๆ ไม่รู้กำไรอยู่ตรงไหน กูนี่แค่หกแบงค์แดง แกะให้พร้อมกิน เนื้อหวานมาก บรรยากาศที่นี่ก็ดี มื้อสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด อยู่ที่ร้านโกปีสมบัติ นึกว่าหลุดมาที่งานกาชาด ที่นี่มีทั้งโจ๊กแล้วก็ติ่มซำ ที่เขาจะยกถาดมาให้เลือกพันนี้เลยค่ะ ถ้าใครสายคอนเทนต์แนะนำชาโค้ยตัวเติบ ก่อนกลับที่พักวันนี้ขอไปนั่งกินลมชมวิว
ที่ Hidden Something กินบรรยากาศเมืองตอนกลางคืน
EP แรกก็เอมเทียมคิวแล้ว รอติดตาม EP 2 เลยค่ะ